ถูกเหลือเกิน
เออดูถูกเหลือเกิน
อย่าหาว่าคุยเลย
เออ
หุ่นอย่างเงี้ยผู้หญิงอยู่บ้านสามคนแล้วไม่ยอมไปไหน
แหมก็ใช่สิมึงทับว่าขาหักหมด
ใครเล่าให้ฟังเนี่ย
ช็อตหน้าทีมเหลือเกิน
อ้าวเพลงผู้หญิงสักเพลงดีกว่านี่เป็นกระเทยป่ะเนี่ย
ใคร
เนี่ย
กระเทยค่ะ
โอ้ยหน้าอย่างกระโจนอีรัก
โจยรักที่ไหนจะสวยปานนี้
ร้องเพลงอะไรได้เพลงผู้หญิงที่เพราะ
อยากจะฟังเพลงอะไรล่ะคะ
คุณลำไยได้ไหม
อยากฟังคุณลำไย
อยากฟังอย่างนั้น
ได้เลยค่ะฟังเลยค่ะคุณลำไย
ลีลาเยอะๆลีลาเยอะๆ ลีลาเขาดีคนเนี้ย
ถูกต้อง
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันกระเทยยังจดจำไว้ในใจ
กระเทย
กระเทย
ดีก็มีทมไปไม่เรียกกระเทยทำไมนะนะ
อีกระเทย
หรือเห็นฉันเป็นกระเทยตั้งแต่เกิดมาไม่รักฉันก็มีว่าแต่อย่ามาเรียกว่ากระเทย
เราให้เรียกอะไรจ๊ะหนู
เกตุสมีตั้งมากมายแล้วทำไมทำไมเราไม่ยอมเรียกกัน มาลองกระเทยสิท่านกระเทยอย่างฉันแล้วมันมันถึงใจผู้หญิงมีติดไฟแดงจะเลี้ยวจะแซงจะผ่าก็ไม่ได้ กระเทยน้ำมันสาดใจไฟเหลืองตลอดไปผ่าได้ตลอดปี
ยังจำไม่เคยลืมเลือนอยากเตือนกระเทยเอาไว้
อะไรนะ
ผู้หญิงแล้วเขามีทมไปเรื่องอะไรเขาจะเอากระเทยน้องกิฟเชอรี่น้องวายเขาสวยจะตายรู้ไหมคนดี
เชิดใส่
กระเทยฉันเบื่อเช็คขี้รู้ไหมคนดีเหม็นขี้จะตายวันก่อนเคยพาไปนอนถมแม่งำงอนเธอสวยบาดใจ
เป็นไงล่ะ
พอนอนเราไม่ทันเท่าไหร่อุ้ยตกกระจายเจอไข่กระเทย
สวยแล้วสวยแล้ว
อาปายจริงเนี่ย คุณลุงคะอีบอลมันเมาเขาบอกเจอไข่กระเทยเนี่ย
ใครเจอไข่กระเทย
เขา
อุ้ยจะโชคดีเจอเจอแค่ไข่กระเทย
ทำไมวะ
ฉันน่ะดวงซวยเจอเคยกระทวย
เคยกระทวย คู่
โอ้
ยตายน่าเกลียดจังเลยเนาะบอล
อุ้ยตายเป็นไรเนี่ย
กระเทย
กระเทยหรือกระเบือ เป็นไรเนี่ย เป็นไร
เป็นเทยเชษ
อย่าเป็นกระเทยเลย
ทำไมเหรอ
ไปเป็นโจรเถอะ
โอ้ยนี่อำ
ตาย
ทุเรศจังเลยถอยไปเลยถอยไปเลยไม่คุยกับแกแล้วทุเรศ
อยากจะฟังเพลงเพื่อชีวิตมีบ้างไหม
เพื่อชีวิต
อ่ะฮะ
ถ้าเพื่อชีวิตต้องผมเลย
ร้องได้เหรอ
ร้องได้
ถนัดของใคร
คาราบาว
เพลง
บาปไม่เปิดซิง
บาปอะไรวะ
บาปบริสุทธิ์
โอ้โห
อ้าวทำไมไม่หาล่ะคุณ
จะหาเหี้ยตั้งแต่เช้าแล้ว
บาปบริสุทธิ์
ผมจะเมื่อยกราบ
เป็นเล็กคาราบาวหาเทียรี่ให้ผมหน่อย
เทลลี่
เทียรี่
นุ่นครับ
อะไรครับ
เป็นเทียรี่หน่อยได้ไหม
เมื่อก่อนนี่เคยหายแต่กินยาเป็นใหม่เลย
ไม่ใช่เป็นโรค
อ๋อเทลลี่ใช่ไหม
เทียรี่เล่นกีตาร์ด้วย
สบายครับ
บาปบริสุทธิ์ อันคนเราหญิงชายทั้งหลายแล แลแล มีเพศผู้เพศแม่และมีกระเทย
ผมไปกินเพื่อนกับเหล้ามานะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อะไร
ไปกินเหล้าไม่ใช่กินเพื่อน
อ๋อเอ๋เมาขออีกรอบ
เอาใหม่
ผมไปกินเหล้ากับเพื่อนมานะ โอ้
กูไปนอนโรงแรมกับเมียมึงว่ะ วันนั้นไม่อยู่
กูก็ไปนอนโรงแรมกับเมียมึงนะ
อ้าว
นางไม่อยู่เนี่ย
เมียมึงบอกเงินทองไม่เอาทั้งสิ้นให้กูนอนดินทั้งคืนว่ะ ซาดิส
เมียมึงก็เหมือนกันเงินทองนั้นไม่สำคัญบอกเอาความมันเป็นที่ตั้งว่า
ไง เป็นไงเมียเราสองคน
เมียมันเมียมัน
เมียพวกมึงสองคนละเป็นคนดอกทอง เมียมันสองคนดอกทอง
ไม่น่าเชื่อเนอะว่าเมียมันสองคนจะดอกทอง <laughs> ดูสิเหมือนแม่มึงเลย
อ้าว ไปว่ามงว่าแม่เขาได้ไงเนี่ยเอางี้ดีกว่า